อีจอย เข้ามานอนเมื่อกี้ เห็นคนเข้ามาแล้วก็เลยเข้ามานอนนำ เดี๋ยวถอนหญ้ากัน เก็บหอมไปเฮ็ดแนวกิน บ่ทันได้คิดออกดอกว่าสิเฮ็ดเมนูหยัง แต่ว่าไปเก็บหอมซะก่อน หอมที่จ่งไว้ที่บ่ <laughs> ดินแก่น ได้เอามีดจิ้มเอา หัวหอม หัวใหญ่แล้ว มื้อนั้นก็กู้ไปหลายเติบแล้วล่ะ เอาไว้ถ้าเฮ็ดแนว เฮ็ดนั่น ทำเฮ็ดพันธุ์น่ะ ทีนี้สิมาเอาไปเฮ็ดแนวกิน เก็บออกจั่งใดวะ เดี๋ยวเก็บจากที่มาดอก เพิ่นค่อยสิ หม่องนี้ทรงลมๆ เว้ย ทรงถอนง่าย มีปลาอยู่ในตู้เย็น สิเอาไปเฮ็ดใส่ปลา โอ้ย ขาด มันแก่น ขึ้นบ่เนาะ ขาดอีหลี หัวมันบ่ขึ้น เดี๋ยว เอาหัวมันก่อน มีดจิ้มเอา มันแก่น เอาอันใดอีกวะ โอ้ย หนาม ถอนหนามถิ่มกันเด้อ หนามไม้ยาลาบ โอ้ย ดินมันแก่น พอละมั้ง หรือว่าจั่งใดวะ หรือว่ามันสิยกอยู่ เก็บหัวก่อน ลงหัวดีอยู่ อันนี้เป็นดอกแล้ว อัน กะหล่ำดอก เป็นดอกแล้ว คือสิได้กินอยู่ นี่กำลังสิเป็น อันนี้ก็เป็นดอกแล้ว เห็นแล้วคือสิได้กินอยู่ มีบ่กี่ฮูบ่กี่ต้น นี่ซุมนี้ก็กำลังสิจ่อดอกขึ้นมา นี่ คือสิได้กินอยู่ดอก <laughs> บ่เคยปลูกจักเทื่อ เดี๋ยวถอนหญ้าให้เพิ่นก่อน กะหล่ำ กะหล่ำ กะหล่ำห่อ ก็กำลังสิห่อ กะหล่ำห่อกำลังสิห่อผัก แต่ว่าต้นหอมนี่ถอนออกใกล้สิหมดแล้ว ผักกาดขาว ผักกาดขาว อันนี้เอาเชือกมาผูกไว้ให้มันห่อ มันบ่ห่ออะ มันบานออกจั่งซี้ อุ้ย นี่ก็กะหล่ำก็กำลังสิห่อ เก็บได้แล้วพี่น้อง ต้นหอมเก็บแล้ว ที่นี่สิไปเก็บผักอีตู่จ้ะ ที่นี่ไปเก็บผักอีตู่จักหน่อย ไปใส่ตื่มกัน ย่างมาฮอดต้นบักพริกพี่น้อง ฮอดต้นบักพริกแล้ว นี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ บักพริกต้นนี้เป็นหมากแล้ว เลยคิดว่าสิเอาหมากพริกดิบนี่ไปใส่นำ ไปเป็นลูกโดดนำ คือสิแซ่บ เดี๋ยวเอาหมากพริกกัน เอ้า หน่วยแรก อันนี้บ่ทันได้เก็บจักเทื่อพี่น้อง บ่ทันได้เก็บจักเทื่อดอก อันเพิ่นว่าก็ต้องให้ ที่เก็บกินทีแรกนี่ ต้องให้แม่ธรณีกินนำ ต้องให้เจ้าที่เพิ่นกินนำ เพราะฉะนั้นหน่วยแรกก็สิเอาให้เจ้าที่ซะก่อนพี่น้อง ได้กินหมากพริกให้มัน ให้ดกๆ ขึ้นกว่าเก่า อ่ะ เก็บแล้ว นี่สิเอาวางไว้นี่แหละ แม่ธรณีเอ้ย หมากพริกเด้อ ปลูกไว้นี่ กิน แบ่งกันกินกันได้ ดูแลให้ลูกให้หลาน ให้มันดกๆ ให้ได้กินหน่วยหลายๆ เด้อ แม่ธรณีเอ้ย เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ เอาพอเอามัน พอให้มันได้กินนี่แหละพี่น้อง จ้ะ พอให้มันได้กินจ้ะ มันบ่หลาย มีหน่อยกินตามหน่อย <laughs> ไคอยู่ มันใหญ่ให้ได้กินอยู่ หมากแห้งมันก็หลายอยู่ เดี๋ยว แต่ว่าแม่ขาวก็หูดไปหว่านไว้อัน อยู่แปลงผักหลายแล้วล่ะ เบี้ยมันทรงเห็นเกิดอยู่ ก็สิเอาซุมนั่นล่ะขยายพันธุ์ต่อไป อันนี้มัน ถ้ามันมีโลนอยู่นี่ก็ให้มันเกิดอยู่กับนี่ แล้วค่อยสิไปขยายพันธุ์ต่อค่ะพี่น้อง ได้แล้วผักอีตู่ เดี๋ยวไป เฮาไปเฮ็ดแนวกินบัดนี้